ผู้แทนพิเศษของรัฐบาลร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคีณวัดยูปารามยะลาเพื่อสมเพื่อสมทบทุนสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์รวบรวมวัตถุโบราณให้ประชาชนได้ศึกษาเยี่ยมชมครับ ที่วัดยูปารามหรือวัดยุโปหมู่หนึ่งตำบลยุโปอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลานางสุนิสารามแก้วผู้ช่วยเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กรมประชาสัมพันธ์ร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่เป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีโดยมีคุณธัญพรสะประทุมกรรมการผู้จัดการบริษัท จี อาร์ Technical จำกัดจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลด้านประสานการมีส่วนร่วมนายธราวุฒิช่วยเกิดนายอำเภอเมืองยะลาพระครูนันทนาภิวัฒน์เจ้าคณะตำบลยุโปลำใหม่ลำพญา เจ้าอาวาสวัดยูปารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์หัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีโดยก่อนเริ่มพิธีได้มีการแห่ผ้ากฐินรอบอุโบสถสามรอบ
ทั้งนี้คุณธัญพรสระประทุมกรรมการผู้จัดการบริษัท จี อาร์ Technical จำกัดจังหวัดนนทบุรีนำถวายผ้ากฐินสามัคคีพร้อมด้วยนางสุนิสารามแก้วผู้ช่วยเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กรมประชาสัมพันธ์และพุทธศาสนิกชนร่วมกันถวายผ้ากฐินสามัคคีเพื่อร่วมกันอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามส่งเสริมความรักความสามัคคีประชาชนในพื้นที่ได้รับอานิสงส์กฐินโดยปัจจัยที่ได้จากบริการบริวารกฐินครั้งนี้ค่ะมียอดรวมทั้งสิ้นจำนวน แปดแสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท ทางวัดก็จะนำเงินเพื่อหารายได้สมทบทุนสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์เพื่อเก็บรวบรวมวัตถุโบราณที่ทางวัดได้เก็บสะสมไว้เนื่องจากวัดยูปารามค่ะเป็นวัดเก่าแก่ซึ่งก่อตั้งมาเป็นระยะเวลากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ปีทางวัดจึงมีวัตถุประสงค์ที่จะรวบรวมปัจจัยในการก่อสร้างสถานที่จัดเก็บวัตถุโบราณต่างๆที่มีอยู่ภายในวัดไว้ให้ประชาชนได้เข้าไปศึกษาเยี่ยมชมค่ะ